โอเคครับก็อยู่กับช่อง Puppuppuan นะครับอยู่กับเกม Slamdunk นะครับก็วันนี้นะครับจะมาเล่นเป็น Rukawa นะครับ Rukawa ร่างหนึ่งนะครับปลุกเก้านะครับก็จะมาลองกันว่าเอ่อตอนเนี้ย Rukawa นะครับมันยังจะเล่นได้อยู่ไหมนะครับสำหรับ Rukawa ร่างหนึ่ง นะ โอเคเอ่อเรื่องของปลุกพลังนะครับ คือเวลหนึ่งถึงสี่เนี่ย คือผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อไม่มีการเลี้ยงบุกใดๆก็คือถ้าสมมติเราไม่ได้ลำหรืออะไรมั้งแล้วเรายิงไปครั้งต่อไปเนี่ยจะเพิ่มเอ่อ layup dunk ชุดใกล้ชุดกลางอะไรพวกนี้นะครับเพิ่มอัตราการหลอกล่อนะครับก็คือจะ จะจะเก่งขึ้นเอาง่ายๆนะครับในการบุกครั้งต่อไปนะครับ ส่วนเลเวลห้าถึงเก้าเนี่ย จะเป็นการปลดล็อก skill ไอที่มันเป็นมันต้องมีเงื่อนไขใช่ไหมอย่างเช่นไอ underhook dunk ที่เราต้องทำให้ฝั่งตรงข้ามล้มแล้วเราถึงจะ back dunk ได้นะครับหรือจะเป็นไอ อาชาขี่สอนอะไรสักอย่างหอกหลอกขี่ม้าอะไรพวกนี้ที่แบบว่าเราต้องเอ่อหลอกหลอกว่าจะยิงแล้วเรา cancel ฝั่งตรงข้ามกดโดดแล้วเราถึงจะใช้ท่าขี่ม้าได้ใช่ไหมอันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราปลุกเก้าใช่ไหมแล้วเราทำได้สำเร็จถึงสามครั้งนะครับสามครั้งเนี้ยเราต้องไอ้นี่ด้วยนะต้องได้แต้มด้วยนะ เออต้องได้แต้มนับสามครั้งมันจะกลายเป็น skill เอ่อ skill ปลดล็อก skill ประจำตัวนะครับ ก็คือเราไม่ต้องรอให้ฝั่งตรงข้ามโดดหรือว่าไอ้นี่หรือว่าล้มนะครับเราสามารถใช้ skill สองอันนี้ได้เลยนะครับสำหรับปลุกพลัง ซึ่งก็เงื่อนไขก็ยากอยู่ <laughs> โอเคเรื่องของพรสวรรค์นะครับก็ สำหรับผมเนี่ย <coughs> ulti อ่ะสำคัญเลยสำหรับรู้อะนะครับแต่ว่าเอาเป็นท่าพวกท่าเลี้ยงท่าอะไรก่อนเนาะ ก็มาถึงอันแรกนะครับ แนะนำเป็นท่า ไอ้ท่าเลี้ยงแล้ว dunk เร็วได้อะไหนวะช่องที่สามนะครับ ไม่ใช่ดิ อ๋อช่องนี้ช่องนี้นะครับช่องนี้เนี่ยอันสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นแบบว่าเวลาเราเลี้ยงแล้วกด dunk เนี่ยมันจะเอ่อ cancel แล้ว dunk ได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่อัพ advance เนี่ยมันจะยังทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็แนะนำเป็นอันนี้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็นท่าของการเลี้ยงนะครับ เอ้ย อ๋อยังไม่ต้องก็ได้นะ ยังไม่ต้องก็ได้อันนี้นะครับเอาไว้ที่หลังก็ได้ไปเอาท่าชูตดีกว่า นะครับท่าชูตเนี่ย อันนี้จะทำให้ชูตไวขึ้นนะครับแล้วก็ท่าอันเนี้ยที่ผมบอกที่มันปลุกก้าวแล้วเราใช้แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามโดดแล้วเรากดขี่หลอกขี่ม้าทำแต้มได้เนี่ยมันจะปลดได้สามครั้งทำแต้มได้มันจะปลดล็อกนะครับ เออมันจะคือใช้ได้ตลอดไม่ต้องให้ฝั่งตรงข้ามตบเนาะเออก็หลังจาก dunk ก็มาท่านี้นะครับ แล้วก็มามาวิ่งดีกว่านะครับสำหรับผมมาตรงวิ่งเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยลูกเขาว่าจะวิ่งไวขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับเอาไว้เล่นเกมรับด้วยโอเค มาเรื่องของ rune ลูกว่าเนี่ยผมจะเซตไปประมาณสอง rune นะครับ เอ่อ Rukawa นะครับก็จะเป็นอันแรกเลยนะครับ คุมเกมบล็อก steal นะครับให้เป็นชุดกลาง สิบห้า คุมเกม สามสิบสามบล็อก ยี่สิบสี่ steal สามสิบสามนะครับรุ่นใหญ่จะเป็นเอ่อสอง steal แล้วก็ swingman นะครับที่ช่วยเรื่องของการชูตแล้วก็เรื่องของการตบ ส่วนอีกรุ่นนึงก็จะเน้นไปที่เอ่อบล็อก สี่สิบห้า ไปเลยนะครับกับคุมเกม สิบห้า นะครับเน้นเน้นบล็อกไปเลยเน้นตบนะครับก็สองรุ่นนี้ ส่วนเรื่องของแผนเนี่ยผมจะใช้สองแผนคือแผนตบนอกกับตบในนะครับเนื่องจากว่า Rukawa เนี่ย Rukawa ร่างหนึ่งเนี่ยมันไม่มีท่าบล็อก ก็จะใช้เป็นแผนตบนอกไม่ก็แผนตบในนะครับ ก็ต้องดูว่า เราเจอตัวละครแบบไหนเราได้ประกบตัวแบบไหนก็เลือกใช้เอานะครับ ว่าจะใช้ตบนอกหรือตบใน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว gameplay จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับ Redeem Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอ้ยไม่ถึง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ปุ่มกูตรงป่ะวะ
ที่หลักผม
อ๋อ ป้า
โน
ลง อุ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย
ลั่นลั่นลั่นไม่มีไรไม่มีไร อย่าใส่ใจอย่าใส่ใจ
เฮ้ย
โอ้ยอย่าใส่ใจอย่าใส่ใจ <laughs> ลงไม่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 ลงอ่ะ เออ
บาง
อือฮึ
ไม่เอา
เอ้าไอ้ที่
เอาดูต้องหน่อยคิดถึงบางตอนที่บางเล่นอยู่ตรงนี้ คิดถึง
อาชาเหนือสวายแหวน
ใครเป็นที่อะไรวะ
<laughs> ชื่อท่าไง
เรียกได้ว่าคมแฝก
แล้วโยกเฉย
เออ ล็อกแล้วอุ้ย รอดไปได้ยังไงวะอืม
決めてやる。勝つ。絶対勝つんだ。
โอ้โหระยะบอกไม่พอ
Fail contest
เออ สงสัยต้องไปใส่คอนเทนต์เยอะๆโอ้โห
อุ้ยเหี้ยเอ้ยลงเลยสัส
แจกวงไอ้ตัด
เลยไอ้สัตว์อุ้ย
อือหือ
กูยังไม่เข้าได้เข้าเส้นเกินสามแต้มเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
อืม
ทำไมทำไมกล้องมันซูมเองไอ้นี่เองวะ
ลงเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่กล้องมันเคลื่อนตามแบบ แปลก
ลงไม่ลง
เข้ามาไม่ได้ไอ้เหี้ยโอเค
โอ้
โอ้
なめんなよ。
ๆอยู่วาเลนไทน์
โคตรสูง
เพื่อลง
โอ้ยเขียว
เลย
เอาไม่ลง
ไม่ลงปาบอล
มาแล้ว หลบได้
อุ้ยเหี้ยเข้ามือเลย
อุ้ย ไม่รู้
ติดไอ้สัตว์
ถือว่าถือว่าเคลียร์วงเคลียร์อันตีไงเดี๋ยววะ
ล้าง
ได้
วงไหมล้างวง
เออล้างวงล้างอันตีอ่ะ เดี๋ยว
กิฟหากูอีกที
ไม่ได้ ได้ครั้งเดียว
ยี่ตัวมีมือมั้งไอ้สัตว์
<laughs> โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อืม
โอ้ยไม่ได้เลยเออ
เออ
ครับ
ครับ
หลง
ไม่ลง
ว้า ผมแม่เลย
ลงไม่ลง เฮ้ย
โอ้เหี้ยมันเยอะเกิน เขียวล่ะ
อืม ผมบล็อกนี่
เอ้ย
ไปกิฟไปกิฟไปกิฟ โอ้ยเหี้ย
แม่งดูหมูสองตัวดิเจทำไงอะ
เออ นี่รอฉีกยิงแล้วเนี่ย
ส่งไง
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
เออเออ
เจเจเจ
ไปแหละ
เออ สูงเฉย
เออ เออเออ
ว่าไม่เข้าตรง
คุยเอ็มบิดนี่
เออ นิดนิดหน่อย
เออ
อืม
อุ้ย
เปิดประเดิม
ผมเปิดมาเอาเลย
เปิดล้อเลย ไม่ลืมไอ้เหี้ยต้องใส่ตบในนี่หว่า
決めてやる。
ตัวนี้บัญญาย่า ตัดเข้าในบังมิดเลย
ไม่เป็นไรตบได้เก่งอยู่ละ
ไม่ลำอะไรขนาดนั้นวะ
しつこい。しつこい。
ฮ่า ไอ้จ้วง
รบกวนระยะไกล
อ๋อชูมือใช่ชูมือ
ไอ้เขียวนะ เออ
เอ้ยไอ้เหี้ยรุนพลังงานทุกตัวเลยปะเนี่ย
ขวด บ้าจัดเลย
容赦するなよ。見てやがれ。
เอาสักทีเถอะที่กูเม้มนานแล้วเนี่ย อืมจบละกู
決めてやる。
หือหือ
นี่อ่ะเรียกว่า อะไรวะ
อืมคิดไม่ออก
คิดไม่ทันเล่น
容赦するなよ。
เฮ้ย
もっと
อะไรอะ
เรียกว่าเขียว
もっと褒めてくれ。
เรียกว่า โอ wide open นะรู้จักว่า wide ที่แปลว่าสีขาว open ที่ว่าเปิดอะเปิดขาวอะ
ว่าชักเรียนแปลก
決めてやる。屈辱。しつこい。
อุ้ย
ๆอุ้ย
もっと褒めてくれ。
ไม่
อุ้ย กลัวล้มขนาดเลยเหรอ
โดนไปดอกเดียวกลัว
เอา
しつこい。もっと
อุ้ยจำไม่พอ
อ่ะ
もっと褒めてくれ。
勝つ。絶対勝つんだ。
แปะยังได้ยังน้องทำไม
เอ๊ะไอตัวสามไปไหนวะ
もっと、もっと褒めてくれ。
ไม่รู้ เราเก็บบอลอยู่
เราจะบอก
เออ
กัดกันทำไมเนี่ย
อ่าสงสัยได้พ่อมามั้ง
まぐれもあるか。一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
อืม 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 อืม
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。て。
อืม โหนันตี ตบ
เรียบร้อย
เอือ เออ
อุ้ย
ทำไปทำไม
ガンガン入れてやる。
ไม่ลงไม่ลง
อืม
เออเออ
มองหน้าเหรอ
เหี้ยดังเหมือนยานิดเลยวะ
เออ อุ๊ย
เฮ้ย
もっ
แย่แล้วคนไทยแพ้ชุดขาวไอ้สัตว์
ท่าเดิมเลย
と褒めてくれ。
อะไรลงไป หาเรื่องเขาทำไมเนาะ
容赦するなよ。くそ。交代は嫌だ。
สู้
ไหนเข้ามาข้างในวะ จะตัดบอลเหรอ
容赦するなよ。もっと、
อย่าบอกไม่บอกไปเที่ย
もっと褒めてくれ。
นี่ถ้า Slamdunk รบกวนยากๆเหมือนเกมนั้นทำไงวะเนี่ยเฮีย
โอ้ย
เหนื่อยไง ไอ้แค่เฉียวไปกลวยก็ติดรบกวนละเกมที่เนี่ยเกมนั้นไม่ต้อง
絶対勝つんだ。
เออ
ผมกลวยผมควยยังเขียวเลย
<laughs>
容赦するなよ。しつこ
อุ๊ย ตบสองเฮีย
ไม่รู้ไงประมาณสองได้ไงก็ไม่รู้
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
โหเฮียทีมกู
<laughs>
ทีมแม่ดับเบิลจ้วง
กูไอ้นี่แบ็คดังได้ตลอดละ
คนละ
อ๋อยังไม่ได้เหรอ
ไหนอะ
ต้องข้อสามครั้งเหรอวะ
ไหนทีวะ
決めてやる。
เอาไหม
โอ้ยมีล้ม ไปเหอะโอ้ย
交代は嫌だ。
โอ้ยไม่ล้มเลย
อะไรกันหมดก่อน ไปหาซากุดีสัก
อีกแต่
屈辱。
อืมอ่ะ
ボールくれ、早く。どうだ、見たか。
เกมเดียว
ไงวะอีกตาหนึ่งวะเดี๋ยวคน
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Rukawa เอ่อ advance นะครับปลุกเก้านะครับก็เป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปตอบกลับนะครับก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตอบเดี๋ยวตอบให้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ